สวัสดีครับ ผมช่างเป้ RC Hatyai Modify นะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวรถนะครับ All New นะครับ แต่งแบบแนว drag นักแข่ง drag นะครับ คันนี้โมแรงนะครับผมของน้องนะครับ ชัยรัตน์นะครับ จังหวัดสมุทรสงครามนะครับผม ต้องขออภัยด้วยนะครับ ถ้ามีเสียงรถรบกวนนะครับ วันนี้ก็มารีวิวนะครับ นอกสถานที่นะครับ วันนี้ นี่ก็เดี๋ยวผมจะมาแนะนำอุปกรณ์ก่อนนะครับ อันนี้ตัวนี้นะครับ เป็นรถอธิบายก่อนนะครับ เป็นรถขับสองนะครับ ขับสองนะครับ เอามาแต่งนะครับ เปลี่ยนห้องเกียร์นะครับ มอเตอร์โมนะครับ เปลี่ยนล้อนะครับ ล้อหน้าเดฟนะครับ ล้อหลังนะครับ เป็นล้อแข่งนะครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูก่อนนะครับ ผมถอด body ก่อนนะครับ ขออนุญาตก่อนนะครับ ผม ต้องขออภัยเสียงรบกวนด้วยนะครับ เสียงรถ นี่พยายามหาที่แบบอ่าคนน้อยๆแล้วครับ พอดีช่วงเย็นพอดีเลยครับ นี่มาดูตัวโครงด้านในกันเลยนะครับ ว่าคันนี้แต่งอะไรไปบ้างนะครับ ผม อันนี้ก็ต้องอธิบายอย่างนี้นะครับ อ่ามาเปลี่ยนชุดล้อนะครับ เปลี่ยนล้อเดฟนะครับ หน้าหน้าเดฟนะครับ ด้านหลังเป็นยางเล็กนะครับ แล้วก็เปลี่ยนห้องเกียร์นะครับ จัดทรงโหลดโหลดนะครับ แล้วก็เปลี่ยนมอเตอร์โมนะครับ แล้วก็ใส่กล่องนะครับ กล่องเทอร์โบนะครับ ตัวนี้นะครับ กล่องเทอร์โบนะครับ อยู่ในนี้นะครับ ตัวเพิ่มความแรงนะครับ ผมนี่ครับ เป็นรถขับสองนะครับ ผม อุปกรณ์ก็มีให้ครบนะครับ นี่ครับ แบตรีแบตนะครับอ่าไม่ใช่แบตนะครับต้องขอไปด้วย รีโมทนะครับ อุปกรณ์ก็มีให้ครบนะครับมีรีโมทนะครับผม เสารีโมทนะครับ แล้วก็ แบตนะครับ แบตที่ติดรถมานะครับหนึ่งก้อนนะครับหัวชาร์จแบตนะครับตัวนี้ก็ชาร์จนะครับเสียบปลั๊กบ้านไฟบ้านได้เลยนะครับ สองถึงสามชั่วโมงนะครับ เวลาชาร์จนะครับผม แล้วก็ ถ่านรีโมทครับตัวนี้เป็นเขาเรียกว่าเก้าโวลต์นะครับหมดหมด ก็ สามารถหาซื้อได้เลยนะครับ หาซื้อได้ตามร้านค้าทั่วไปนะครับตัวนี้ แล้วก็ นะครับ ตัวนี้น้องเขาสั่งแบตลิโพเพิ่มมานะครับที่ผมบอกนะครับ แล้วก็หัวปลั๊กนะครับทำหัวปลั๊กเพื่อเชื่อมต่อนะครับ แบตลิโพนี้ จะเป็นแบตที่ว่าแนะนำเลยนะครับผม จะมีทั้งสองเซลล์แล้วก็สามเซลล์นะครับที่ใช้กับตัวรถพวกนี้นะครับ ไฟจะวิ่งดีนะครับ จะจ่ายไฟดีนะครับแล้วก็เล่นได้นานนะครับมันอยู่ที่ค่า แอมป์ด้วยนะครับ นี่นะครับ มันจะมีหลายแบบนะครับผม นี่นี่สองเซลล์นะครับสองเซลล์นะครับก็ เจ็ดจุดสี่ นะครับเห็นไหม จะมีนะครับ พันห้าร้อย แอมป์นะครับอันนี้หกร้อยห้าสิบนะครับสามเซลล์นะครับ ตัวพวกนี้จะเล่นได้ดีนะครับกว่าแบต ที่แถมมากับรถนะครับ ตัวแถมมากับรถนี่เล่นได้ประมาณห้าสิบนาทีครับชาร์จยังไงก็ห้าถึงสิบนาทีนะครับแบต มันจะเป็นแบตที่ไม่ดีนะครับติดมากับรถแต่ก็แถมมาแล้วก็ใช้ใช้ได้ก่อนนะครับแต่ว่าถ้าลูกค้าอยากจะ เล่นได้นานแล้วก็ทำให้แรงขึ้นด้วยนะครับ ก็แนะนำนะครับให้ใช้เป็นแบตลิโพนะครับผม เปลี่ยนเป็นแบตลิโพเลยนะครับ สองเซลล์นะครับหรือว่าสามเซลล์สามเซลล์นี่ไฟจะจ่ายแรงกว่าเดิมนะครับ อันนี้ไว้แนะนำไว้สำหรับรถ โมแรงนะครับสามเซลล์ปกติก็ใช้สองเซลล์ก็ได้ครับไฟก็จะแรงกว่าตัวนี้ตัวเดิมอยู่แล้วครับเหมือนรถแกะกล่องมานะครับ ใช้แบตนี้นะครับ โดยที่ไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับแล้วก็ใช้แบตลิโพนะครับ รถที่ใช้แบตลิโพจะวิ่งดีกว่าเยอะเลยนะครับและเล่นได้นานกว่านะครับ ราคาก็จะมีหลายราคาครับ แล้วแต่นะครับค่า C นะครับ แล้วก็อยู่ที่แอมนะครับหกร้อยห้าแปดร้อยห้าสิบแอมป์พันห้าสองพันสองนะครับสามพันอยู่ที่ว่าลูกค้าจะเอาแบบไหนนะครับนี่ก็แนะนำเลยนะครับเปลี่ยนนะครับผม นี่ก็มาดูตัวรถครับมา test กันนะครับ ว่า อาการเป็นยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวใส่ถ่านที่รีโมทก่อนนะครับ ดูนะครับ บวกกับลบนะครับจะมีอยู่แล้วนะครับแล้วก็เราดูที่ฐานนะครับ บวกกับลบนะครับเห็นไหมฮะ นะครับบวกลบนะครับเราก็ใส่ถูกต้องนะครับ ใส่เรียบร้อยครับผมปิดฝาเรียบร้อยครับ แล้วก็เสาอากาศครับ ใส่ช่องนี้เลยนะครับผม ใส่ช่องนี้แล้วก็ขันให้แน่นเลยครับ เวลาเล่นเราก็ยืดออกมานะครับจะได้ไปไกลๆนะครับเพราะเราเราวิ่งทำรถเด็กวิ่งทางตรงนะครับคันนี้ นะครับ แล้วก็ ใส่แบตครับ ด้านล่างนะครับ ใส่หัวปลั๊กนะครับ หัวปลั๊กนะครับใส่เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ต่อกับแบตหัวปลั๊กรถเลยครับ นี่เราใส่เป็นแบตลิโพนะครับไว้ด้านล่างตัวรถนะครับสามเซลล์นะครับ แล้วก็ตัวจ่ายไฟเทอร์โบนะครับที่จริงน้องเขา อ่าใช้เป็นแบตเดิมนะครับติดรถแต่ว่าถ้าจริงๆแล้วอยากให้แนะนำให้เปลี่ยนนี้ก้อนหนึ่งนะครับ ใช้ด้านบนนะครับ ด้านล่างนะครับ ใช้ลิโพสามเซลล์นะครับด้านบนใช้ลิโพสองเซลล์นะครับ นี่วิ่งกระจายเลยครับผมไฟจ่ายดีด้วยนะครับ เพราะตัวนี้มันจะจ่ายไฟไม่เต็มนะครับทำให้รถเรา ไฟจ่ายไม่เต็มวิ่งมันจะวิ่งไม่ออกนะครับผม โอเคเดี๋ยวแต่นี้ก็คือผม test ตัวที่ว่าน้องเขาสั่งมานะครับก็คือแบตลิโพสามเซลล์หนึ่งก้อนนะครับอยู่ด้านล่างแล้วก็ ใช้แบตเดิมนะครับเป็นแบตเทอร์โบนะครับ เสียบเข้าไปนะครับผม นี่ลองให้เฉยๆนะครับ เปิดรีโมทเลยครับผม แล้วก็เปิดตัวรถนะครับ สวิตช์เปิดอยู่ตรงนี้นะครับเปิดขึ้นมาไฟจะมี ไฟอยู่ที่แผงนะ นะครับ นะครับ ถ้าว่าเราเปลี่ยนเป็นแบตลิโพอยู่ด้านบนอีกนี่ครับไฟจะจ่ายดีกว่านี้ครับ เดี๋ยวผมลองใส่ขออนุญาตปิดตัว รถก่อนนะครับใส่ body ก่อนนะครับ เดี๋ยวจะกะว่าจะลองวิ่ง test ดูครับ ผมขอแค่ก้อนเดียวพอนะครับ ก้อนเทอร์โบนี้ผมเอาไฟออกนะครับ ขอแค่ลิโพพอก้อนเดียวพอครับก็ แรงนะครับเดี๋ยวจะลอง นะครับ นี่ถ้าเจอสองก้อนเข้าไปนะครับลิโพนะครับด้านล่างสามเซลล์ด้านบนสองเซลล์นะครับ วิ่งกระจายเลยครับผม น่าจะเอาไม่อยู่ด้วยครับ เดี๋ยวผมขอใส่ body ให้เรียบร้อยก่อนนะครับ ครับ ใส่ลูกยางเข้าไปนะครับ ใส่เรียบร้อยก่อนครับ โอเคครับ โอ้โหครับผมเบิร์นยางนิดนึงนะครับ อันนี้ก้อนเดียวนะครับต้องบอกก่อนนะครับ ก้อนเดียวนะครับ ต้องขออภัยด้วยไม่กล้าวิ่งเยอะนะครับเพราะกลัวจะตกน้ำด้วยครับ ครับ โอ้โหครับกระจายเลยครับผม โอ้โหนะครับ ยางกระพือเลยนะครับดูนะครับ ยางนะครับกระพือไปกินกับขอบบอดี้เลยนะครับ เห็นไหมครับ แรงจัดครับเห็นไหมครับเศษยาง โอเคผมไม่กล้าวิ่งนะครับ ลอง test พอประมาณนะครับผมเพราะว่าเดี๋ยวรถลูกค้าพลาดแล้ว ตกน้ำนะครับเพราะว่าทางมันเห็นไหมฮะมาเล่นนะครับจะมี ทางมันแคบนิดเดียวนะครับ พลาด เดี๋ยวกลัวรถลูกค้าพังด้วยครับผม ต้องขออภัยด้วย test ได้พอประมาณนะครับ นั้นก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ เดี๋ยวพยายามลงคลิปดีๆให้เรื่อยๆนะครับผมมีทั้งคลิปรถแต่งนะครับแล้วก็สอนวิธีสอนการแต่งรถนะครับผม สนใจสอบถามรายละเอียดนะครับเกี่ยวกับการแต่งรถเลยนะครับสอบถามได้เลยครับโทรได้เลยหรือว่าทักเพจร้านนะครับ หรือว่า Facebook นะครับหรือว่า ไลน์ ก็ได้นะครับจะมีให้อยู่แล้วนะครับผม สนใจสอบถามได้นะครับ นั้นผมก็ขอจบการรีวิวไว้เท่านี้นะครับไปก่อนนะครับสวัสดีครับ